The Hero คนต้นแบบ
กลับเข้าสู่รายการ The Hero คนต้นแบบนะคะ แล้ววันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณตรีรัตน์ภูโคจสารศิลป์ค่ะ ท่านก็คือผู้อำนวยการฝ่ายงานอนุรักษ์จากทาง WWF ประจำประเทศไทยนั่นเองนะคะ เมื่อช่วงที่แล้วก็ได้คุยหลายเรื่องที่น่าสนใจนะคะ ทีนี้เนี่ยพักกันไว้ที่เรื่องของงาน ว่าจากงานที่ทำแวดวงสื่อมวลชนแล้วเป็นเวลา
ครับ ครับ
สาม ปีด้วยกันประสบความสำเร็จ จากนั้นเนี่ยตัดสินใจเปลี่ยนงานเลย
ครับ
ที่เปลี่ยนสายงานด้วยไหมคะ หรือยังคงอยู่ในวงการเดิม
เปลี่ยนสายงานด้วยเลยครับเปลี่ยนสายงานด้วยเลยเพราะ
ไปทำงานด้านไหนคะ
คือไปทำงานกับบริษัทธุรกิจนะครับที่เอ่อเข้าไปงานแรกก็เป็นธุรกิจที่ยักษ์ใหญ่พอสมควรก็คือบริษัท เอ ไอ เอ นะฮะไปเป็นฝ่ายเจ้าหน้าที่ support เขานะครับอยู่ในฝ่ายการตลาด
ด้านประกัน ค่ะ
แล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับก็เข้าไปช่วยเขาทำงานผลงานที่ปรากฏซึ่งปัจจุบันนี้ยังเห็นอยู่ก็คือว่าเวลาท่านเดินทางไม่ว่าจะไปต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพนะฮะท่านจะเห็นป้อมตำรวจที่เป็นรูปหมวกตำรวจนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าอันไหนมีโลโก้ เอ ไอ เอ อันนั้นคือผลงานที่ผมมีส่วน
ทิ้งไว้
มีส่วนทิ้งไว้ครับ
อ๋อเหรอคะทุกวันนี้ยังเห็นอยู่เลยนะคะ <laughs> ค่ะอ่ะ
ทุกวันนี้ยังมีอยู่ครับ นะนั่น
ยูเอ เอ มากี่ปีอะคะ
จริงๆแล้วอยู่ เอ ไอ เอ จนถึงปีสามเก้านะฮะ
ค่ะ
ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าปีที่เศรษฐกิจของเรามันมัน
ต้มยำหรือยังคะ
มาอันนั้นนั้นจะต้มยำแล้ว
ใกล้ๆจะต้มยำแล้ว
ใกล้ๆจะต้มยำแล้วนะครับช่วงนั้นก็พอออกจาก
ค่ะ
เอ ไอ เอ พับเนี่ยเราก็ไปก็ยังอยู่ในวงธุรกิจก็ไปอยู่ที่ฮ่องกงแอนด์เชียงไฮ้แบงก์
ค่ะ
นะครับเป็นแบงก์ของต่างชาติอีกนะครับก็ไปอยู่ฝ่ายการตลาดและประชาสัมพันธ์เขาเหมือนเดิมนะครับก็ไปไปช่วยเป็นทีมงานเขาจากนั้นก็ปี สี่สิบ นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเศรษฐกิจมันฟูบแล้วนะฮะ
เกิดวิกฤตชัดเจนนะคะ
เราก็เกิดวิกฤตชัดเจนแล้วคือในโซนของฝ่ายประชาสัมพันธ์เนี่ยถ้าเกิดวิกฤตแบบนี้เราจะต้องถอยก่อนนะฮะคือเราไม่ถอยเขาก็ต้องบอกให้เราถอยอะพูดง่ายๆก็คือก็ไปได้งานอีกถึงเป็นบริษัทชื่อว่า
ค่ะ
ไอ เอ็ม ซี นะครับเป็นบริษัทที่ฝรั่งเขาตั้งขึ้นมาแล้วก็ใช้ทำหน้าที่โฆษณาประชาสัมพันธ์ให้กับ British Airways แล้วก็สถานทูตนิวซีแลนด์นะครับเราก็ไปทำให้เขาประมาณสักปีหนึ่งครับ
ค่ะ
พอหลุดจากตรงนั้นปีหนึ่งเนี่ยเพื่อนเก่าที่อยู่วัฏจักรซึ่งก็เป็นผู้บริหารระดับสูงเขาก็เรียกไปว่ามาช่วยทำงานนี้หน่อยก็คือไปตั้งบริษัทขึ้นมาเป็นบริษัทที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการวิเคราะห์หุ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจโดยเฉพาะเลยนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเห็นว่าเรามีมีความสนใจทางด้านนี้ก็ไปตั้งวันแรกตั้งพับเนี่ยมีเงินอยู่นั้น สองหมื่นห้าพัน บาทในบัญชีเปิดให้เลยเอาเองทำนะครับหลังจากนั้นมาประมาณหนึ่งปีก็มีอยู่สี่ล้านกว่าบาทนะฮะ
โอ้โฮ
สี่ล้านกว่าบาทที่เราไปทำเพราะว่า
ค่ะ
ทำวิเคราะห์หุ้นจัดวิเคราะห์หุ้นแล้วก็ทำรายการวิทยุด้วยนะครับ จากสี่ล้านกว่าบาทนั้นเนี่ย เมื่อถึงคราวที่เราจะต้องออกจากตรงนั้นเนี่ยนายเก่าที่อยู่ทางภาคธุรกิจก็เรียกเราว่าเออมันมีงานที่เหมาะสมอะไรก็เลยเข้ามา จากจุดนั้นนะครับเราก็เลยเข้ามาอยู่ที่ WWF ครับ
ทุกช่วงชีวิตจะมีรอยต่อนะคะ
มีรอยต่อครับ
เหมือนได้ถูกกำหนดมาแล้ว
ครับ
นะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสทำงานที่หลากหลาย และงานที่ทำส่วนมากก็จะเป็นงานอินเตอร์พอสมควร
ครับผม
แต่แล้วเนี่ยนะคะ ก็กลับมาสู่ธรรมชาติ
ครับ
WWF นั่นเองแล้ววันที่เขาติดต่อเรามาเนี่ยรู้สึกไงคะว่าเอ๊ะธรรมชาติเหรออยากจะทำไหม
ครับ
หรือว่ามันจะมีเงินหรือเปล่า
เอ่อ
มันจะประสบความสำเร็จ มีคำถามเหล่านี้ตั้งมาไหมคะ
คือคำถามของผมจะมีอยู่ในใจเสมออันแรกว่าเอ๊ะเราจะทำได้ไหม
ค่ะ
คือเรื่องอื่นไม่เคยถามเลยในชีวิตนะฮะ
<laughs> ค่ะ
คือผมบอกตรงๆว่า เป็นคนเกิดมาจากท้องไร่ท้องนาก็จริงแต่มันไม่รู้ทำไมอุดมการณ์หรืออะไรบางทีมันก็สูงอย่างเช่นตอนที่เราจะจากสื่อมวลชนมาอยู่ภาคธุรกิจเนี่ย ผมทิ้งเงินเดือน สามหมื่น กว่าบาทมารับหมื่นกว่าบาท
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา
คือเรื่องเงินไม่สำคัญ
ไม่ คือคือจริงๆมันสำคัญนะโดยโดย โดยธรรมชาตินะแต่ว่าในใจเรามันไม่เป็นแบบนั้น
ค่ะ
นะครับในใจเรามันไม่เป็นแบบนั้นใจว่างานเนี่ยสำคัญกว่าเพราะว่าการทำงานเนี่ยผมเชื่อว่าผมได้สองอย่างหนึ่งคือเงินเดือนสองความรู้และประสบการณ์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำมากคุณจะได้ความรู้และประสบการณ์มากเงินเดือนอาจจะเท่าเดิม
อืม
แต่ผมไม่ได้คำนึงตรงนี้เพราะฉะนั้นตอนที่เขาให้มาอยู่ใน WWF เนี่ยเอางานมากางดู โอ้มันเป็นงานที่ผสมผสานระหว่างสื่อมวลชนกับภาคธุรกิจ มันจะมี progressive มี aggressive นิดๆอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็คิดว่าทำได้ก็มาช่วยแล้วก็ คือเป็นคนที่รักเจ้านายด้วยความจริงนะผมทำงานกับใครเนี่ยเขาใช้ผมยังไงผมก็ทำมาให้ทั้งหมดก็เลยมาช่วยเจ้านายอยู่ ตอนแรกก็คิดว่าจบโครงการแล้วก็จะจะหยุดแล้วนะฮะเพราะว่ามันเป็นงาน พูดถึงว่า เอ็น จี โอ เมื่อก่อนเราเองก็ไม่ค่อยชอบนะฮะ แต่ว่าพอเข้ามาสัมผัสจริงๆ เอ๊ะมันไม่ใช่ เอ็น จี โอ อย่างที่เราเข้าใจนี่
ค่ะ
มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย
มันเป็นยังไงคะ การทำงานในองค์กรแบบนี้
คือพอผมเข้ามา ทำงานในช่วงแรกเนี่ยผมวิเคราะห์ได้เลยว่า เอ็น จี โอ เนี่ยมันมีอยู่สามแบบ
ค่ะ
หนึ่งคือ เอ็น จี โอ แบบ ตึงมาก คือเส้นตึงมากมีอะไรประท้วงมีอะไร ขัดมีอะไรค้านหมดนะครับอันนี้ตึงมากนะครับซึ่งในนั้นเราจะเห็นอยู่อย่างเช่น เอ็น จี โอ ระดับนานาชาติซึ่งเขาทำนะฮะ เอ็น จี โอ อีกระดับหนึ่งคือ เอ็น จี โอ ระดับหย่อนมาก นะครับเราจะเห็นว่าตั้งเป็นชมรมตั้งเป็นอันนี้มาแล้วก็ตั้งไว้เป็นเกียรติตั้งไว้เป็นอันนี้อย่างนี้แหละไม่ได้ทำอะไรที่มันมันมันมีความก้าวหน้าอะไรก้าวหน้านะครับอันนี้เป็นประเภทที่สองประเภทที่สามคือ เอ็น จี โอ ที่อยู่ในระดับกลางๆ
ค่ะ
คือมุ่งสร้างประโยชน์เป็นหลัก ผมมองเห็นว่า WWF ที่ผมเข้ามาอยู่เนี่ยมันเป็นแบบนั้น
อืม
มันเข้ากับ เส้นของผมที่วางไว้
ค่ะ และงานของ WWF เนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเป็น
ครับ
เอ่อ เป็นองค์กรระดับโลก
ครับ
คืองานสำคัญสำคัญของเขานี่คืออนุรักษ์ป่าแล้วก็สัตว์ป่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
และเขาดำเนินการมาแล้วกี่ปีอะคะ
เอ่อถ้าเป็นพูดถึง WWF International นะครับที่ที่เป็นองค์กรแม่ที่อยู่มันห้าสิบกว่าปีแล้วครับ
ห้าสิบ กว่าปีแต่สำนักงานประจำประเทศไทยนี่
ครับ สำนักงานประจำประเทศไทยเนี่ยสิบกว่าปีฮะ
สิบ กว่าปี
ครับ
ซึ่งวันนี้คุณตรีรัตน์ได้ทำงานกับที่นี่มาเป็นเวลาก็ สิบ กว่าปีแล้ว
เอ่อครับ
ตั้งแต่วันที่เขาเริ่ม
ไม่ครับไม่ครับผม
เปิดสำนักงานหรือเปล่า
รุ่นรุ่นสองที่เข้าไปรุ่นแรกเนี่ยจริงๆตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะฮะรุ่นแรกเนี่ยจะอยู่ประมาณสิบสี่
คะ
สิบห้าปี
อื
ครับผมก็ไปตอนนี้ก็เข้าสู่ปีที่สิบสอง
ม ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นงานหลักๆเนี่ยตั้งแต่เราได้ไปทำมา แล้วก็สิ่งที่ได้สร้างได้ผลักดัน แล้วก็ได้เห็นเป็น เป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยนะคะ ในประเทศไทยพอจะเล่าถึงโครงการเหล่านี้ได้ไหมคะ
เอ่อโครงการ <coughs> ที่เข้าไปเริ่มต้นที่เป็นโครงการใหญ่แล้วผมเข้าไปแล้วก็ทำงานก็ประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงก็คือช่วงนั้นจะเป็นการรณรงค์เพื่อการไม่ค้าสัตว์ป่าและพืชป่าที่ผิดกฎหมายนะครับเราทำทั่วประเทศแล้วก็ให้ความร่วมมือกับต่างชาติตอนนั้นประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มีองค์กรอื่นๆทำร่วมด้วยแต่ว่าของเราเป็นเป็นแกนเราก็ทำประสบความสำเร็จมานะครับเสร็จแล้วต่อจากนั้นเป็นเรื่องของการคืนช้างสู่ธรรมชาติโครงการนั้นพอประสบความสำเร็จปั๊บเขาก็มาตั้งมูลนิธิคืนช้างสู่ป่าซึ่งดำเนินการมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ทำต่อมาเรามาเน้นเรื่องการอนุรักษ์เสือ
ค่ะ
แล้วก็การแก้ปัญหาช้างป่า
อืม
นะครับช้างในป่าของเราปัจจุบันนี้ก็มีอยู่ สองพัน กว่าตัวเนี่ย
ค่ะ
นอกจากจะใกล้สูญพันธุ์แล้วเนี่ยยังมีประเด็นปัญหาเรื่องเรื่องของการออกมาหากินที่ส่งผลกระทบกับชาวบ้านอะไรเงี้ยครับเราต้องเข้าไปอยู่ตรงกลางแล้วก็แก้ปัญหาตรงนี้นะครับโครงการที่ถือว่าเป็นแบบอย่างแล้วก็ประสบความสำเร็จมากก็คืออยู่ที่กุยบุรี
กุยบุรีเหรอคะ
ครับโครงการอนุรักษ์ช้างที่กุยบุรีนะครับ
ค่ะ และแน่นอนนะคะ เห็นถ้าคุณผู้ชมเนี่ยได้ยินถึงโครงการ Earth Hour อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ดังไปทั่วโลกนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งโครงการนี้ริเริ่มโดย WWF
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ พอจะเล่าถึงโครงการนี้ได้ไหมคะว่าเกิดขึ้นได้ยังไง
โครงการนี้เนี่ยจริงๆแล้ว Earth Hour เนี่ยมันมันมันเป็นโครงการที่อยู่ในลักษณะโครงการรณรงค์นะฮะเป็นเรื่องแคมเปญแต่ว่าเป็น international campaign เกิดขึ้นจาก WWF ออสเตรเลียนะครับเขาก่อตั้งขึ้นมาแล้วก็กระจายไปให้ WWF ที่เป็นสาขาทั่วโลกได้ทำในประเทศของตนโดยมีกำหนดนัดหมายว่าวันเสาร์สุดท้ายของเดือนมีนาคมนะเป็นวันที่เราจะปิดไฟกันหนึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็ทำมา สี่ห้า ปีตอนนี้ได้รับความนิยมแล้วก็ทุกประเทศเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ของประเทศตั้งแต่ระดับนายกรัฐมนตรีระดับรัฐมนตรีขึ้นมาก็ให้ความสำคัญแล้วก็ทำพร้อมกันครับมันก็เลยเป็นแคมเปญที่
ค่ะ ดังเปรี้ยงปร้างเลย
ดังเปรี้ยงปร้างแบบก้าวกระโดดอะพูดง่าย
และประหยัดไฟได้จริงๆด้วยใช่ไหมคะ <laughs> ค่ะ
ประหยัดไฟในวันปิดนั้นได้จริงๆคือไฟเนี่ยครับปิดเมื่อไหร่ประหยัดจริงๆครับอันนี้แน่นอนนะฮะ
แต่จะทำยังไงให้ประหยัดกันได้ตลอดไป ไม่จำเป็นต้องเป็นวันนี้
ครับ
หกสิบ นาทีนี้เท่านั้น อันนี้ถือว่ายังเป็นสิ่งที่ท้าทายอยู่ไหมคะ
ใช่ครับใช่แต่ว่าเขามีคือพอปีที่สามที่สี่มาเนี่ยเขาจะเริ่มมี Earth Hour Plus นะครับคือ plus อะไรอ่ะ
อืม ค่ะ
ปิดไฟแล้วอะไรล่ะเขาถามกันอยู่ครับแล้วก็ตอนนี้จากคำถามตรงนี้บริษัทที่เข้ามาร่วมเป็น partner ของเราในวัน Earth Hour ปิดไฟแค่หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาก็เอาเอาคำถามตัวนี้ไปไปหาคำตอบในออฟฟิศเขาเอง
ค่ะ
ในบริษัทเขาเองก็ช่วยกันประหยัดต่อเนื่องมานะครับ
ค่ะ
ส่วนผมเองซึ่งก็มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างน้อยก็ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี้ก็พยายามบอกทุกคนว่าไอ้ปิดไฟเนี่ยจริงๆแล้วอยากจะให้เป็นประเพณีด้วยซ้ำไปถ้าเป็นประเพณีได้ไม่ใช่ประเพณีปิดไฟนะประเพณีปิดไฟดวงที่ไม่จำเป็น
ดวงที่ไม่ใช้
ใช่คือปิดเถอะดวงที่ไม่จำเป็นอ่ะแค่นี้ครับก็ช่วยกันประหยัดได้เยอะ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเราอยู่ในสายงานนี้มาก็เป็นเวลายาวนานพอสมควรแล้วด้วยนะคะ
ครับ ครับ
คือมองเห็นยังไงคะว่าเยาวชนคนรุ่นใหม่หรือว่าประชาชนพี่น้องคนไทยเองเนี่ย
ครับ
เขามีจิตสำนึกในเรื่องนี้มากขึ้นไหม เราช่วยกันจริงๆหรือเปล่า เพราะว่าหลายๆคนก็กังวลเหลือเกินว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเนี่ยอีก สิบยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยโลกนี้จะแย่ไปมากกว่านี้อีกแน่นอน
ครับ ครับคือผมเป็นคนพูดตรงนะผมบอกตรงว่าเยาวชนเนี่ยจากประสบการณ์ของผมผมเห็นว่าเยาวชนเขาเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะครับแต่ถ้าเรามองอีกส่วนหนึ่งที่มองกลับลงมาคือชราชน <laughs> คือคนที่โตแล้วเนี่ยนะครับการเปลี่ยนแปลงที่เราพยายามบอกให้เป็นตัวอย่างที่ดีให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยยังน้อยมากเมื่อเปรียบเทียบกับการเปลี่ยนแปลงของเยาวชน
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย WWF ประเทศไทยเวลาเราตั้งศูนย์ศึกษาธรรมชาติขึ้นมาเนี่ยเราต้องการจะสร้างตรงนี้มันเป็นการสร้างเยาวชนรุ่นใหม่ที่ให้มีความรู้และเข้าใจประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ตั้งใจว่าให้เขาเป็นคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจตั้งแต่นี้ไปเป็นต้นไปแล้วก็มันเป็นการสร้างอนาคตของงานอนุรักษ์เราด้วยคือเราบอกว่าคนปัจจุบันบางครั้งพูดกันไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่าอนาคตเนี่ยเยาวชนรุ่นนี้โตไปแล้วเราจะพูดกับเขาเข้าใจดีแล้วเขาจะช่วยเราเป็นแนวร่วมได้อย่างดีครับ
ค่ะ อยากจะฝากอะไรไหมคะสำหรับใครที่สนใจที่จะทำงานลักษณะเดียวกันกับคุณตรีรัตน์เข้ามาสู่ในแวดวงสิ่งแวดล้อมช่วยกันอนุรักษ์หวงแหนตรงนี้เนี่ยคือเราต้องมีประสบการณ์ไหมถึงจะมาทำงานแบบนี้ได้หรือว่าถ้าใจรักนี่เริ่มได้เลย
ครับ ครับ ครับคือทุกคนเนี่ยผมว่าข้างในเนี่ยมีมีธรรมชาติอยู่แล้วในตัวนะครับมีความรักอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้ามีจิตใจเนี่ยเริ่มได้เลยวันนี้นะครับแล้วก็ถ้าต้องการทำงานใหญ่ก็เข้ามาสู่องค์กรอย่างที่เราทำเนี่ยก็ช่วยกันได้ อาสาสมัครเราก็รับนะครับสมาชิกเป็นรายบุคคลอะไรเนี่ยก็รับช่วยกันครับ
ค่ะ
ต้องร่วมด้วยช่วยกันทำคนเดียวไม่สำเร็จครับงานอนุรักษ์ครับ
ค่ะแน่นอนนะคะแล้ววันนี้ทางรายการก็มีของขวัญนะคะจากทางทีมงานดอกไม้สวยๆจากมิสลิลี่ส่งตรงจากกรุงเทพทุกช่อทั่วไทยค่ะ
ครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับขอบพระคุณครับ
คุณผู้ชมคะทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจจากผู้อำนวยการฝ่ายงานอนุรักษ์นะคะของ WWF ประจำประเทศไทยค่ะซึ่งท่านก็ฝากไว้นะคะว่าเรื่องของการช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติและสัตว์ป่าถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะและคงจะสำเร็จไม่ได้ถ้าเกิดว่าเราทำกันเพียงไม่กี่คนก็คงจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันนะคะเพราะว่าทุกอย่างที่เราทำนั้นก็จะทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ในเวลาที่ยาวนานนั่นเองนะคะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณคุณตรีรัตน์อีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
The Hero คนต้นแบบนะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนติดตามกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
หาที่เรียนไม่ได้แล้วเราก็เลยต้องออกเรียนต้องพอออกโรงเรียนปั๊บก็เลยมาช่วยพ่อแม่อย่างเดียวเลยตอนนั้นนะครับเราก็ เนื่องจากว่าเป็นคนที่ชอบการเรียนนะฮะจริงๆก็ตอนช่วงนั้น เท่าที่จำได้มีความรู้สึกค่อนข้างเสียใจพอสมควรที่ไม่ได้ไปเรียน หลังจากตรงนั้นเนี่ยที่ว่าชีวิตผมมันพลิกผันก็เพราะว่า ความเสียใจเนี่ยแน่นอนมีนะครับแต่ว่า ก็มีพระรูปหนึ่งซึ่งเป็นญาติกันแล้วก็บวชอยู่ที่ ที่ปากช่องนี้ไปเยี่ยม พอไปเยี่ยมเสร็จแล้วเนี่ยก็เห็นว่า ไม่รู้ท่านมองเห็นเรายังไงนะฮะท่านบอกว่าเออน่าจะไปบวชนะจะได้เรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
พอพูดถึงเรื่องเรียนนะคือเรื่องบวชไม่เท่าไหร่ฮะแต่พอพูดถึงเรื่องเรียนปั๊บเนี่ยผม อยากมาทันทีเลยนะครับ